มาดูการออกแบบทรงคิ้วนะคะ เห็นไหมว่าคิ้วเก่ารกมากแล้วก็หางตกเห็นชัดนะ
หางตกค่ะ
หางตกแล้วก็รกมากเสร็จปุ๊บ พอเราออกแบบทรงคิ้วใหม่แล้วเชิด คุณเห็นได้ชัดมากว่าหน้าข้างที่สักคิ้วใหม่ เอาแบบคิ้วใหม่เป็นหน้าเหมือนคล้ายๆหน้าข้างนี้เหมือนวี
ค่ะ ค่ะ
เหมือนหน้าข้างนี้ดูเล็กกว่าข้างนี้เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วดูเป็นไงคะ เป็นตาเปิด
เพราะเมื่อกี้กล้ามเนื้อด้านนี้อะค่ะ ตกด้วย
ตัวนี้ตกกว่าด้วย
ใช่ ตกกว่าเยอะเลย
ข้างนู้นตกกว่าด้วยซ้ำพอมาออกแบบเหมือนข้างนู้นอะสวยกว่าอีก
ใช่ค่ะ
ข้างนู้นกลายเป็นคิ้วเชิด
ดูดีไปเลย
ข้างนี้ไม่เชิดมากนะข้างนี้ไม่เชิดมากนะ เพราะทำลายเส้นเป็นไงคะหนึ่งวัยรุ่น
หนึ่ง ค่ะ
เราจะทำคิ้วเชิดมากไม่ได้
อิงขนคิ้วจริงเป็นหลักด้วย
สอง คิ้วลายเส้น เราจะต้องอิงอะไรคะ
ขนคิ้วจริง
ขนคิ้วจริงๆของเขานะคะ ข้อจำกัดของการทำลายเส้นและคิ้วสไลด์แตกต่างกัน ถ้าทำคิ้วสไลด์เราทำเชิดกว่านี้ได้ไหม ได้
ได้
ทำโค้งกว่านี้ได้ไหม ได้
ได้
แต่เมื่อทำคิ้วลายเส้นเหมาะกับวัยรุ่นค่ะ เหมาะกับคนมีส่วนขนคิ้วอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ เพราะมันจะอิงกับขนคิ้ว สักคิ้วเกือบตรงแต่ไม่ตรงเชิดนิดๆอย่าเยอะนิดนึง
ค่ะ
เชิดนิดเดียวนะ ลายเส้นอ่ะจะเชิดแบบขึ้นฟ้าเลยแบบเหมือนสไลด์ไม่ได้นะ
ประมาณนี้ได้
ไม่เอานะคะ บนหน้าผากจะเชิดขึ้นมาเท่านี้อย่างนี้เลยไม่ได้ลายเส้นไม่สวย ถ้าอย่างเงี้ยได้ ถ้าเป็นเอเชียเรานะ ถ้าเป็นฝรั่งก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ เห็นไหมคะ พอมีขนคิ้วรกๆดูตาเศร้า พอมีค่ะคิ้วสวยๆโครงคิ้วสวยๆดูตาโต เห็นชัดมากนะคะ
ใช่น่าจะดูแบบเด็กขึ้นอีกนะคะ
หน้าดูเด็กเลย เห็นไหมฮะ ดูเด็กแล้วมี curve ดูมีแบบ ดูมีอะไรอะดูมีอะไรนะคะ
ใช่ <laughs>
โอเค นี่คือการปรับสมดุลหรือปรับโงเ่เฮงอย่างถูกวิธีนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทำรูป
ค่ะ
before and after ให้นะคะ ว่าก่อนออกแบบหลังออกแบบเป็นอย่างไรต่อจากคลิปนี้นะคะ
หลังออกแบบ
ถ้าสนใจเรียนออกแบบทรงคิ้ว เรียนวาดคิ้ว เรียนสักคิ้วกับครูเปาและอาจารย์นกแก้วนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ หก ห้า สี่ สี่ เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ